สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง mid lane กันฮะเกมนี้เป็น Irelia mid lane เจอกับแอมซาที่ mid lane นะฮะ ในป่าฮะเหมือนจะมีประเด็นกันนะคือดาเรียสฮะมาไล่แพดิออนออกจากหลุม blue buff ฮะว้าว ก็ ใช้ได้นะดาเรียสก็สามารถทำแบบนี้ได้คือเดินไปไล่ jungle เลยคือถ้า jungle บวกเราก็สู้เลยเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะสู้ได้อยู่แล้วฮะส่วน top lane วาราดอะ เจอกับดาเรียสไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่าแล้วโดนเล่นเชิงไปฮะโอ้โห คือมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วไง <laughs> ผมเริ่มอยากดู top lane แล้วนะ Irelia ฮะเจอกับแอมบาซ่าอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆเลยนะว่าตัวไหนสู้กันได้หรือเปล่าแต่จริงๆมันก็เป็น fighter ทั้งคู่อ่ะมันก็น่าจะ trade สู้กันได้น่าจะ skill play ด้วยฮะแต่เกมนี้แอมบาซ่าเป็น ignite มาฮะเพราะนั้น Irelia จะต้องระวังอ่ะคลิปนี้ผมว่าเราปิด map กันดีกว่าเนาะจะได้ดู เหมือนผู้เล่นเลยเห็นมุมมองเดียวกับผู้เล่นเลยฮะ Irelia ถ้าดันเลนเสร็จเดินไปวอร์ดหลุมไก่อะเห็นตัว jungle เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ผู้ร่างฮะเป็นเอสเรียวโซลกาเจอกับ นิโคไคสาฮะเป็นไคสา2ตัวนะกลับมาที่ mid lane เราฮะ เป็นอามาซาที่ดัน wave กลับมาเป็นที่เรียบร้อยฮะแล้วก็เหมือนจะเดินไปฝั่งล่างนะจาวานลงไป gank ที่ bot lane นะนิโคเลื่อน low มากๆไพนอนตันใจเอาไคโซลกาก่อนเลยก็ว่าได้ฮะโซลกาแฟดอะไรวะน่ะจาวานอยู่ข้างล่างเฉยเบอร์ ว้าวแอมมาซ่ากำลังจะลงมานะเพราะน่าจะต้องระวังฮะเป็นจาวานที่เข้าไปฆ่านิโคอ่ะ Irelia ping หายรัวๆฮะ โอ้ จาวานนะลงมาป่าข้างล่างแล้วนะ ดู top lane นะวาราดกับดาเรียสฮะ เสีย spell มาทั้งคู่แล้วนะน่าจะ trade กันไปอ่ะ โอ้โอเคมุดสวยฮะดาเรียสมี E อยู่เรียบร้อยเลย ทุกทนทรมานนะสำหรับวาราดนะเป็นตัวระยะไม่ไกลอยู่แล้วด้วยแล้วเจอกับโอ้นิโคเดินมา gank ที่เลนกลางนะ Irelia เข้าไปอาโชเดสายอามาซาฮะ เข้าไป trade W สายไปพร้อมกับแฟดไป auto ฮะว้าวสวยเลยนะฮะเมื่อกี้นี้เราก็ได้เพจไปเพจกว่าๆนะเกือบ2เพจนะมีจาวานมาไล่พอดี คือใช้ skill W ชาร์จเข้าไปแล้วก็แฟดเข้าไป auto จังหวะพอดีกันเรียบร้อยเลยอามาซา เป็น gank แรกที่สวยมากนะส่วนจาวานมา cancel recall Irelia ฮะมีแพนออนอยู่ใกล้ๆนะ Irelia น่าจะต้องรับ wave อีก1 wave ก่อนจะกลับบ้านแพนออนไปดักอยู่ในป่าเป็นนิโคอ่ะมั่วซั่วไปหมดแล้วนะตอนนี้ รูทไปโดนจาวานไปเต็มสวยงามจัดจาวานกด EQ แทงใส่นิโคฮะ Irelia มาซันใส่อามาซ่ากดแฟดหนีแต่ว่า Irelia เลเวล6แล้วนิโคไม่ตายฮะว้าว จาวานต้องเข้ามาคุกวงในแล้วอาจจะต้อง E ออกหรือเปล่า โซกะมาน่าจะทำอะไรไม่ได้นะสำหรับโซลกะ จาวานกด EQ ใส่แล้วมีเอสเรียวอยู่ในพุ่มเฉยเบอร์อะไรวะน่ะ ว้าว เดือดนะเกมนี้เติมกันไวจัดเลยฮะจาวานมายืนอยู่ในพุ่มกะว่าจะมวยไก่เขาวะนี่ไงล่ะโอ้โหแต่ว่าจาวานนะกด EQ ใส่เลยฮะแพนอนกลายเป็นยายนงแทนแล้วแฟดมา auto attack ใส่แต่ว่าแพนอน stun ใส่ไปฮะ minion มาเอเรียวกด Q ไปไม่โดนมีนิโคเติมมาข้างหลังอีกฮะอะไรวะเนี่ยตรงนี้ใครสั่งกำลังมาฮะ อุ้ยจาวานกด EQ วืดไปฮะ ในเรียที่ได้ Q ไปเพราะว่า teleport กลับเข้าเลนมาใครสามาแล้วฮะ เบิร์ดใส่โซกะหายไปฮะแอมบาซ่าก็น่าจะกำลังมาต่อฮะ <laughs> โอ้ stun โดนไปฮะแอมบาซ่ากด ulti โดน Irelia ไปเต็มๆฮะ Irelia กด skill W ชาร์จรับ damage ไปได้เยอะแล้ว stun โดนไป2ตัวสวยงามจะจัดฮะเอเรียวเคนชิปขึ้นมาข้างบน เป็นการบวกที่ยาวนานมากฮะแล้วดาเรียสฮะอยู่ดีเดินมาเลนกลางฮะให้แอมบาซ่าขึ้นไปที่ top lane ฮะอ้าว น่าเสียดายนะเพราะว่าตอนดาเรียสอยู่ที่ top lane เนี่ยก็สามารถ solo queue วาราดได้อะแต่ว่าแอมบาซ่าอยู่ที่เลนกลางแล้วตายรัวเกินนะก็เลยสลับเลนดีกว่าให้ดาเรียสมาเจอกับ Irelia ซึ่งก็เจอได้อยู่แล้ว เลเวล7ด้วยฮะ เดินมาคุมกำเนิด Irelia ที่ mid lane นะ ดาเรียสถ้าดันเลนเสร็จแล้วหายนะส่วนเลนล่างเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะโดนได้หรือเปล่าเรียบร้อยฮะ ได้ดันเลนก่อนก็มีโอกาสเดิน gank ได้ก่อนแล้วดึงใส่นิโคไปเต็มๆพร้อมกับกด Q โดนไป2ตัวไคซา Killer Instinct เข้าไปในป้อมแล้วมีแพนออนมาเติมเพิ่มมาเอเซียโดนไคซาไล่ตีอยู่พร้อมกับแพนออนปาหอกใส่ไปสวยงามจัดๆนะดาเรียสโผล่มาพร้อมกับแฟดมาคู่วงในอู้กด barrier สวยมากฮะไคซา Irelia กำลังลงมาเติมเพิ่มนะ แพนออน skill E กำลังจะมาเข้าไปรับ damage ให้เพื่อนๆนะแต่ว่าโดนโซกาใบแล้วยังกด E ได้อยู่สวยงามมาโซกาตีไปติดโล่แพนออนนะ โอ้ Irelia ว้าวโอ้ย เฮ้ยไม่แย่ไม่แย่ เป็นโซกาที่ได้ไป2 kill อะ แล้ว top lane ฮะหลังจากจาวานะตีไวกับเสร็จเดินขึ้นมา gank พี่วาราดที่ top lane น่ะ ปากวอร์ดไปเห็นตัววาราดเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะวาราดกดดูดเลือดแล้วติดเฟนลัดพยายามจะวิ่งหนีกด ulti โดนไป2ตัวแล้วกดมุดหลบ EQ ของจาวานไม่ได้แต่แฟดไปโดน ulti ของแอมมาซา จุด ignite ฮะวาราดวิ่งตรงฮะโอ้โหไม่รอดว่ะ โอ้จาวาน EQ เข้ามาในป้อมมากด ulti ใส่แล้วมีคิวของโซกามาเติมเพิ่มฮะ โอ้ นิโค โอ้ไม่ตาย ปัก ว้าว โอ้โห อันนี้หลายรุ่นนะ <laughs> จังหวะนี้หลายรุ่นเลย นิโคเอาให้ฮะ แปลกยาว่าเอสเรียวฮะมาทำอะไรตรงนี้ฮะเหมือนจะเข้ามาตัด wave หรือว่ามาทำอะไรฮะ โอ้ Irelia face check เข้าไปเจอแพนอนคาพุ่มอยู่แล้ว stun ไปเอเรียวกด Arcane Shift หลบกลายเป็นสีฟ้าที่อันตรายนะ โดนคุมป่าฮะ ผมไม่ได้ดูว่าไอเรียวมาทำอะไรตรงนั้นนะแต่ว่าเพื่อนมาซ้อนแบบเร็วมากๆเลย บวกกันยับยับฮะ10 นาทีฮะ rotate มาที่เลนกลางแล้วสำหรับเอสเรียวกับโซลากานะเอสเรียวนี่ซัดไป4 kill แล้วฮะกำลังจะได้3เหลี่ยมนะ ส่วนดาเลียตอนนี้นี่เดินไปทั่วเลยนะล่าสุด top lane เดินมากลางแล้วก็มา bot lane ต่อฮะโดนนิโคปลอมตัวมาเรียบร้อยเลย แต่ผมได้กลิ่นนิโคนะว่านิโค กำลังจะทำแบบ ไม่แน่ใจว่าคนนี้ใช่ rank 1หรือเปล่านะ2,000แต้มอ่ะ น่าจะ rank 1น่าจะไม่ผิดผมดูบ่อยเซิร์ฟนี่ อ้าวอัมซาขึ้นไป solo queue วาลาดมาได้อะ วาลาด top lane นะเกมนี้ดูจืดๆนะซึ่งตัวมันก็จืดอยู่แล้วนะ <laughs> แล้วถ้าไม่เสียนี่ยิ่งจืดเข้าไปใหญ่อะ ถ้าเอา teleport มาก็ไม่มี ghost จะเอามาแทนแฟตมันก็ไม่ได้ฮะ มันเป็นตัวที่มันแบบขาดอะไรแบบหลายอย่างอยู่สำหรับวาลาดนะส่วน bot lane นะนิโคก็เอาให้อีกแล้วฮะ knock out ไป2ตัวเมื่อกี้นี้ Irelia เดินมาเติมเพิ่มเอเรียวกด Q flash เข้าไปยัดหน้าไคสา อ้าว minion มาฮะเอสเรียวไม่น่ารอดนะ นิโคระวังโดนนะเคนชิปมาคุกวงในนะฮะ เอสเรียวแม่งเล่นดิ อะไรจัดเดินแม่ป้อมตีฮะโอ้ Irelia เห็นว่ามี shutdown อะตัดใจเสียแฟดไปฆ่าเลยดีกว่าได้มา700โกเมื่อกี้นี้คุ้มจัดๆอะ ส่วน top lane นะวาลาโดนได้ไม่หยุดอะ แคนนอนกำลังจะขึ้นมารับ wave ฮะแล้วดาเลียสลงมาข้างล่าง Irelia ตัดใจเข้าไปได้ดาเลียสเลยเหรอฮะ โอ้ skill W สวยงามมากๆแต่ว่าโดนโซลกาใบฮะ ว้าว top lane นะโอ้โห ไปวะ โอ้โหแฟดเข้าไปโอ้อามาซ่ามี skill W ทำให้มีโล่ฮะแล้วก็มีโล่ของอีคลิปมาด้วยอะ <laughs> วาลาดพยายามจะการป้อมนี้ฮะแต่ว่าการไม่ได้หรอกฮะ damage ไม่มี clear wave เลยเอสเรียวอาเคนชิปเข้ามาส่วนเลนล่าง Irelia teleport ไปอยากจะ solo kill มาซ่าแต่เป็นอามาซ่าที่เลเวล11แล้วกด ulti โดนอามาซ่าไปเต็มๆมามีจาวานอยู่ใกล้ๆ Irelia ต้องพุ่งหนีก่อนแล้วหลบ ulti ของอามาซ่ามาได้จากการพุ่ง creep ฮะ อ้าว กดพริ้ว มาแล้วฮะสำหรับนีโคที่ปลอมตัวมาฮะ วาลาดกลับขึ้นไปที่ top lane เหมือนจะโดนพี่ดาเรียส solo kill อีกหนึ่งรอบนะฮะ กดมุดไปแล้วด้วย เตรียมตัวรับแรงกระแทกครับดาเรียสรอเลื่อนหมดก่อนเรียบร้อยฮะวาลาด เอาไหมดาเรียสเวล11แล้วนะ เป็นเรื่องแล้วไง โอเคฮะหาจุกตูดได้วาลาด Irelia ฮะอยู่ข้างล่าง2คนแล้วเป็นนีโคปลอมตัวมากด ulti ไปพร้อมกับ chain CC ของ E ของ Irelia ฮะ ตะวัน EQ เข้ามาแต่ว่า ulti ยังไม่มีนะฮะ การกดฮิวให้ทางของนีโคอะ รู้สวยงามมากๆครับแล้ว อ๋อนะ ฝั่งสีฟ้าเห็นว่าฝั่งสีแดงอยู่ข้างล่างกัน3คนเมื่อกี้นี้ก็ตัดสินใจมาเปิดลิฟต์ฮะเป็นการตัดสินใจที่เยี่ยมมากๆอะ โคไปรับ wave กลางต่อสบายใจเฉิบ แต่ว่าถ้ายื้อไปกลางเกม late game เนี่ยยังไงฝั่งสีฟ้าก็จะได้เปรียบอยู่แล้วเพราะว่ามี AP นะส่วนฝั่งสีแดงนี่คือ AD ทั้งทีมอะคือถ้าต้นเกมเอาหนักไม่ได้เนี่ย มันก็จะยากช่วงกลางเกมละแล้วเขาขึ้นรองเท้าเกราะมากระตึมเลยฮะ อาจจะตึงมืออยู่ มา19นาทีอาการเงินไม่ได้ห่างกันฮะ Irelia ลงมาเจอกับดาเรียที่ bot lane แล้วมีแพนที่ออนนั้นตีมา Irelia เขา stun คมจะจัดเลยฮะ โหแล้วหลบ Q ของหลบ E ของดาเรียสด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> แกเอาเรื่องจัด เอา main Irelia ฮะ main Irelia ฝั่งสีฟ้าฮะปักวอร์ดที่หลุมอาคารไว้ฮะเราเห็นว่าฝั่งสีแดงเนี่ยกำลังตีอยู่ฮะแต่ว่าไม่มีการปัก control ward ในหลุมเพราะนั้นฝั่งสีฟ้านี่ทยอยกันมาแล้วนะ ดาเรียสอยู่ไกลๆอ่ะ ใช่นะไฟนี้ว่าหาดไม่มี teleport ด้วย ไม่ทำอะไรยากไปหมดเลยวะ <laughs> เอา5คนเรา4อ่ะ Irelia กด ulti โดนคนเดียวฮะ จากนั้นเข้าไปคุกวงในฝั่งสีแดงนี้ได้อาคารเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ Irelia เข้าไปคุกวงในแล้วต้องออกมาก่อนนะเพราะว่าหลบ EQ ของเจ้าว่านะ ไฟชนะ เสีย object แต่ว่าไฟชนะ สวยงามมากๆครับ fight เมื่อกี้นี้ได้มา2 kill แต่ว่าเสียอาคารไปแลกกับวาราดได้ฟาร์มที่ top lane แล้วก็ได้ป้อมบนมาเพราะนั้น fight หน้าวาราดอาจจะเริ่มเข้า fight ได้แล้วนะ ว่าไม่แย่เลย fight เมื่อกี้นี้เป็น fight 4-5 ที่ต้องตัดสินใจเข้าไปอ่ะแล้วชนะ ส่วน Irelia นี่ออก item แบบแพรวๆมากนะชิ้นที่3มาเป็น Frozen Heart มา น้องข้ามเป็นตัวตีฮะมีจาวานดาเลียสแอมซ่าเป็นตัวตีข้างในเข้ามาตีข้างในอ่ะ เพราะนั้น Frozen Heart นี่แจ๋วจะจัดเลยฮะ มังกรเกิดอะ fight นี้วาลาดมา join fight ด้วยนะเพราะนั้นน่าจะเป็น fight 5-5ฮะแต่ว่าฝั่งสีแดงนี่เพิ่งทยอยกันมาฝั่งสีฟ้านี่โซนพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วเลเจียวมานาเหมือนจะไม่พอนะ จาวานะ อ้าว วาลาดเข้าไป ulti โดนไป3ตัวสวยงามจะจัด Irelia stun โดนจาวานไปพร้อมกับกด ulti จาวานกด Q ไปเป็นที่เรียบร้อยเพราะนั้นอาจจะหนีไม่ได้นะโซกาพยายาม spam heal ให้อยู่แล้ว ไอตา ว้าว เหี้ยแล้วมันนะวาลาด อาดาเรียมาได้นะแลกท็อปกันไป แลก 1-1 ฮะแต่ว่าฝั่งสีฟ้าได้มังกรไป อามาซ่าไม่มีแฟลตหนีแล้วนะฮะระวังนะฮะ24 นาทีเข้า25 นาทีฮะบอลลอนกำลังจะเกิดนะฝั่งสีฟ้าได้โซนพื้นที่ก่อนนะ นิโคนี่ไล่โซนพื้นที่ไม่หยุดเลยนะ แจ๋วมากๆครับ แต่เรียอยู่ที่เลนล่างมี teleport พร้อมฮันนี่ฟุตเกิด โอ้จวันกด E เป็นที่เรียบร้อยโดนไฮสาแซวไปฮะ อุ้ยฝั่งสีแดง จะตัดใจเข้ามาเปิดนะดาเลียสอยู่ฝั่งบนแล้ว Irelia teleport ลงมาแล้วฮะ เอาไปคุกวงในโดนจาวานโอ้โห ไอ้จาวานไปฆ่าใครสามมาได้อะได้ shutdown แล้วกด EQ หนีไปอะไปนอนแฟดไป stun แล้วฆ่ามาได้อะ ดาเลียสถ้ารู้ว่าเข้า fight ยากก็ไปดันที่ top lane นะทำยังไงก็ได้ให้เป็น4-4 อันนี้ก็ทำแบกอยู่นะ คือเขาลองเข้า fight หลาย fight แล้วไงเขารู้สึกว่าแบบแม่งสู้ไม่ได้อะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือ split push แล้วทำไงก็ได้ให้คนตรงข้ามมากันคนหนึ่งแล้วให้ fight เป็น4-4อะ น่าจะส่งผลดีต่อทีมมากกว่าเขาก็ทำแบบนั้น เอาล่ะได้ 1-1 กับชาวานที่ top lane ฮะมาดูกันหน่อยฮะโกด skill W push หลบโอ้โหมาแล้วลูกพี่ผม เจอหมวกแดงแรงฤทธิ์ไปฮะ ปื้มไปจาวานนี่นิ่งเลยนะจาวานนี่ตัวแบกทีมนู้นนะฮะ โดนพี่วาราดล่อให้แล้วไง อุ้ยแอมซากด ulti ใส่วาราดอีกคนนะฮะเปรี้ยวอยากลองของฮะจบจัวเข้าไป เอ็ดเรียก็มาเป็นไงฮะวาราดผมนิโค เรากับแฟดนี้ฮะ เอา เห็นติ๋มติ๋มจะทิ่มกูเฉยนะ มีแต่คนจะมาแกล้งพี่วาราดนะแต่เขามีของแล้วไง ว้าว GG เป็นที่เรียบร้อยอ่ะทีมฝั่งสีฟ้ากับทีมฝั่งสีแดงนะเกมนี้เล่นดีมากบวกกันมันมากช่วงต้นเกมแต่นั่นแหละทีมฝั่งสีแดง draft เป็น AD หมดเลย เพราะนั้นเวลากลางเกมพอเขาเริ่มมีของเนี่ย มันออก item ง่ายมากๆกันในการแก้ มี Frozen Heart ของ Irelia เนี่ยหลังจากนั้นก็ fight ก็ดูไร้ทางต่อต้านเลยนะ Frozen Heart Irelia มาชิ้นเดียวหลังจากนั้นก็ยากเลยนะแล้วก็คือรองเท้าง่ายมากครับรองเท้าเกาะ3คนอ่ะ <laughs> สบายบืออ่ะ นั่นแหละเป็นเรื่องของ draft นะคือต้นเกมมันต่อฟ้าโล่งไม่ได้อ่ะมันก็ยาก นะแต่ว่า AD ทั้งทีมเนี่ยมันเล่นได้แต่แค่ต้นเกมมันต้องแบบ ต่อฟ้าโล่งให้ได้อ่ะเพราะว่าถ้ากลางเกมเขามีของกันแล้วมันยาก damage มันแผ่วเยอะฮะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ